สวัสดีค่ะ ดิฉัน พรวิไลหอมสุนทรนะคะ เป็นข้าราชการบำนาญ เกษียณมาแล้ว หก ปีแล้วค่ะ ก่อนที่จะมาพบหมอนี่นะคะไปตรวจสุขภาพประจำปี ก็เจอว่าเป็นโรคนิ่วในถุงน้ำดีนะคะ ก็รู้สึกวิตกกังวลว่าตัวเองเป็นโรคนิ่ว จะต้องถูกผ่าตัดแน่ๆ ก็นอนไม่ได้กินไม่ได้นอนไม่หลับมานานเลยก็ลองลองเอ่อเปิดดูใน Youtube ก็เจอคลินิกของคุณหมอนะคะ Bangkok Clinic Health นะคะ ก็ ดีใจนะคะ คือ คลินิกของคุณหมอเขาบอกว่าไม่ต้องผ่าตัดก็สามารถรักษาหายได้ โดย วิธีการ ทางธรรมชาตินะคะ ซึ่งตัวยาก็ไม่ได้มีพิษต่อร่างกายนะก็เลยดีใจ ก็มาตามเลยค่ะ มาตาม เส้นทางที่คุณหมอได้ลงไว้ใน Youtube นะคะ ก็ พอมาถึงนะคะ ก็มาเล่าอาการให้คุณหมอฟังนะ คุณหมอก็แนะนำ แนะนำด้านสุขภาพนะคะเรื่องแรกก็คือเรื่องของการรับประทานอาหาร แล้วก็เรื่องระบบขับถ่ายนะเรื่องระบบ การรับประทานอาหารของเราให้ถูก กับสภาพ ร่างกายของเราคือ ไม่รับประทานพวกสารเคมีทั้งหลายอาหารที่มีสารพิษตกค้างนะให้รับประทานอาหารที่มีประโยชน์เช่นพวกผักปลอดสาร อาหารที่ปรุงแต่งทั้งหลายก็ให้งดนะคะ หลังจากนั้นคุณหมอก็ได้รักษาโดยการเติมวิตามินให้ร่างกายนะคะ แล้วคุณหมอเจอ โรคทาลัสซีเมียด้วยโอ้ไปกันใหญ่ก็เลยต้องรักษาทาลัสซีเมียด้วยโดยการดูดเลือดออกให้สร้างขึ้นมาใหม่นะคะคือมีธาตุเหล็กในร่างกายเกินความต้องการนะคะ ก็ต้องรักษาโรคนี้ด้วยนะหลังจากนั้นก็ มารักษากับคุณหมอโดยการเข้าคอร์สล้างพิษตับในถุงน้ำดีนะคะก็มีสมาชิกมาร่วมเข้าคอร์สกันเยอะแยะนะคะหลายหลายหลายท่านเหมือนกันที่มีอาการคล้ายๆกัน นะคะพอมาเข้าคอร์สล้างพิษตับก็รู้สึกร่างกายดีนะคะกระปรี้กระเปร่าโล่งนะหายใจหายอะไรนี่ สบายนะคะนอนนอนกลางคืนก็นอนหงายได้แต่ก่อนนี่นอนหงายไม่ค่อยได้แน่นหน้าอกนะคะแล้วก็ปวดเมื่อยข้างหลังก็จะต้องให้คนอื่นเขาคอยนวดหลังนวดอะไรให้แต่พอได้ล้างพิษตับไปแล้วอาการเหล่านั้นก็หายเลยนะคะไม่มีไม่มีนอนหงายได้ แล้วก็สดชื่นขึ้นนะการปรับตัวเกี่ยวกับการรักษาก็ทำตามคำแนะนำโดยการ เลือกรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย แล้วก็งดอาอาหารที่ปรุงแต่งพวกสารเคมีสารโลหะหนักทั้งหลาย อาหารสำเร็จรูป หรืออาหารตามสั่งจากร้านก็ก็เบาลงนะคะ ก็ทำอาหารรับประทานเองที่บ้าน หาผักผลไม้ แล้วก็ พืชพันธุ์ธัญญาหารนะ แล้วก็ดื่มนมจากธัญพืชแทนนมนมสัตว์ นมสัตว์เคยเคยรับประทานคุณหมอบอกว่างด นะ ไม่เหมาะกับคนที่เป็นโรคนิ่วในถุงน้ำดีก็เลยงดนะคะ ก็พอ เข้าคอร์สกับคุณหมอแล้วปฏิบัติตามคำแนะนำทุกอย่างแล้วก็ คุณหมอบอกว่าอีกประมาณหกเดือนก็ควรจะล้างพิษตับเองที่บ้านก็ได้ เพราะว่าบ้านอยู่ไกล ก็รักษาเองที่บ้านก็ทำไปแล้วค่ะครั้งที่สอง พอครั้งที่สองก็รู้สึกนิ่วก็ยังออกมาอยู่นะคะ ก็จะมีสีออกเขียวๆแล้วก็รู้สึกก้อนก้อนโตขึ้น นะครั้งแรกนี่จะก้อนเล็กๆนะก้อนเล็กๆนะจำนวนก็เยอะพอสมควร แต่พอครั้งหลังนี่ก้อนก้อนจะใหญ่กว่า แล้วก็ อาการก็ดีนะคะดีขึ้น นะเวลาเราล้างพิษตับใหม่ๆนี่ก็จะรู้สึกเพลียนิดๆนะ เพลียพอเรารับประทานอาหาร ตาม คำแนะนำของคุณหมอก็จะแข็งแรงขึ้นนะคะรู้สึกร่างกายเราก็จะ มีชีวิตชีวานะผิวพรรณสดใส นะคะนอนหลับดีนะคะถึงเวลาก็นอนเลยแต่ก่อนนี่เป็นคนหลับยากพอตอนหลังมารู้สึกตัวเองหลับง่ายนะถึงเวลานอนก็จะนอนหลับหลับลึกนะหลับหลับนานเลยแต่ก่อนนี่ ตื่นฉี่กลางคืนบ่อยก็จะหลับยากตื่นมาแล้วหลับยากตามวัยเนาะแต่พอตอนหลังมาก็รู้สึกหลับง่ายนะแล้วอาการดีขึ้นเรื่อยๆนะคุณหมอก็ยังบอกว่าตอนนี้เราต้องมารักษาต่อนะเพราะมีโรค ทาลัสซีเมียมันแทรกซ้อนอยู่นะคะเท่าที่เล่ามานี่ก็คือพอสังเขปนะคะก็ต้องดูอาการกันต่อไปว่า นิ่วจะหมดออกจากร่างกายเราไปตอนไหนนะคะเพราะว่าตอนนี้มันยังยังเหลืออยู่นะคะ แต่ก็อาการดีขึ้นเท่านี้ก็พอใจแล้วค่ะนะคะ